ก็ปกีนหนึ่งภาพยนตร์นะฮะเกี mm ่ย hmm. วกับสารคดี mm hmm. กับนักกีฬาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าสิ้นปีเนี้ย mm hmm. เราเป็นเจ้าภาพกับการจัดแข่ง mm hmm. กีฬาสีเกมแล้วเราเป็นเจ้าบ้านด้วยอะไรเงี mm ้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าได้มีโอกาสเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดู mm hmm. เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย mm hmm. ก็รู้จักกับนักกีฬาทีมชาติหลายคน mm hmm. แล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวมาแล้วแข, mm hmm. แขกเขาเชื่อว่าหลายคนเนี่ย อาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องเราเหรอกนะว่ากว่าจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เนอะไรเงี้ยความยากเนี่ยมันต้องทุ่มเทอะไรบ้างครัถูกต้องถูกต้องฮะก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆเพราะว่าท้ายสุดแล้วปีนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเราเป็นเจ้าบ้านความรู้สึกเป็นยังไงแขบอกเลยฮะนักกีฬาแทบทุกคนอยากได้เหรียญทองย้านะฮะเหรียญทองที่ประเทศตัวเองเป็นเจ้าภาพ พราะว่าเป็นความภาพบูมใจมากๆครับก็ถามว่ากดดันกันไหมก็น่าจะกดดันกันหลายคนเลยเพราะมันเราเป็นเจ้าความเป็นเจ้าภาพนะเนาะแต่ท้ายแล้วสุดเชื่อว่าแขกว่าทุกคนทําเต็มที่ครับาเชิญชวนาเชิญชวนนอยครับก็อยากฝากเชิญชวนทุกคนนะฮะมาดูภาพยนตร์กันเยอะๆนะฮะโดยเฉพาะบอกเลยว่าเด็กๆฝากไปถึงสถานเออเขาเรียกว่าสถานการศึกษาหลายๆที่นะฮะถ้ามีโอกาสอยากให้พาเด็กๆมาดูนะให้เห็น อีกพาสหนึ่งว่าการเป็นอาชีพนักกีฬาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีคุณค่ามันทรงคุณค่ามากแค่ไหนแล้วก็แต่กว่าจะอยู่จุดนั้นได้มันมันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่สามารถอินสปายให้แบบว่าคนหลายๆคนได้ะครับก็อยากฝากด้วยครับอยากฝากมาดูกันเยอะๆเลยครับอเรื่อง่าสดก้นหอมทุกทีสดละร้อนค่ะว่ามีคนยื้มกันยื้มนไปกันสี่ เราหาหาราจะรู้ไหมคะไปต่อยังไงทีไม่ทราบค่าเพาะว่าว่ามีแบบนั้นเกิดตุลาการปฏิกิริยนทางไกลนะจะเป็นมืานานแล้วคะก็จริงๆค่ะก็ได้ยินมาค่ะว่าว่าว่าเอ้ยเกี่ยวอาจจะเป็นเกี่ยวกับการไปทําธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแขกก็ไม่ทราบแน่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากเวลาคุยกับพี่หอมคุยกันเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ มานะเรื่องชีวิตของต้นหอมนะคะเรื่องเดียวที่จะปรึกษาคือเรื่องลูกแล้วก็หมาที่บ้านค่ะเออไม่จริงๆแล้วอะถ้าพูดตรงๆนะแขจ,จะอยู่ในจุดที่เข้าใจคนเป็นพี่ชายกับน้องชายไหมที่แบบเออก็มันมันมันเลยจุดคําว่าเพื่อนไปละไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานอะไรเงี้ยพี่หอมนี่ก็คือข้ามข้ามรัศมีแขไปเลยวุฒิภาวะของอีแขเนี่ยก็คือเอาที่น้ง่ายก็คือ ความคิดของอีแขมันมันมัน,มนพี่หอมเขาเหนือกว่าเออในเรื่องประสบการณ์อะไรต่างๆในเรื่องความคิดเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ถามเราเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พี่หอมจะถามแขเนี่ยก็คือเรื่องลูกเรื่องลูกเรื่องครอบครัวหมาที่บ้านแม่บ้านเออแขจะรับบทหน้าที่ตรงนั้นไปอะไรเงี้ยพอเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปืเอาจริงๆไม่ห่วงเพราะรู้ว่าเป็นคนที่จัดก,การอะไรเรื่องกับพวกนี้ได้ห่วงเรื่องเดียวคือ ตีกับลูกทุกวันนี้จริงเรื่องเดียวที่ห่วงเลยก็คือเรื่องตีกับลูกอะไรแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แขห่วงเพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอะแขจะไม่เข้าไปยุ่งไม่ได้ไปสนเรียกได้ว่าอย่าว่าไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรอแทบไม่ได้จะสนใจอะไรเลยด้วยซ้ำมีอัปเดตไหมมีถามแขไม่ออกความเห็นใดๆทั้งสิ้นไม่พูดอะไรใดๆทั้งสิ้นรับฟังอ่ะระบายเสร็จไปปุ๊บแล้วก็ใกล้วันเกิดลูกละห้าธันวาก็อ่ะวันเกิดลูกทําอะไรแล้วก็ ผ่านไปข้ามต่อไปเลยเอ้ยมันเคสเดียวกัน้กับข่าวใหญ่ๆ<อ>ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่อันนี้อาแต่เรื่องนี้ขอยืนยันได้ว่าไม่น่าใช่เพราะสังเกตแล้วทุกครั้งที่เวลาพี่หอมอกหักบอกเลยว่าแขกแทบจะแทบจะไม่มีบทบาทหรือว่าเราอยู่ในนั้นเลย<ม>อะไรเง<ม>ี<ม>้ยแขกเสียดายแทนไหมเพราะมันตั้งสี่ล้าน,นะคะ่ะแขกว่าทุกคนเสียดายแหละในเรื่องในเรื่องในเรื่องของเงินอะไรเงี้ยเพราะถ้าอย่างเป็นน้องเงี้ยเราเห็นมาแบบค่าเทอมลูกค่าอะไรเออเวลาแขมองแขมองแบบนั้น ค่าเทอมลูกค่าอะไรสิ่งที่พี่หอมต้องดูแลน้องดูแลบ้านดูแลแม่อะไรเงี้ยก็ก็กถามว่าเงินตรงนั้นน่ะถ้าพี่หอมเอามาใช้ใจ่ายในชีวิตได้เงี้ยแค่ว่ามันมันก็มันก็จะทําให้พี่หอมมันสบายขึ้นเลยแหละเออแตว่าไวใ้ใจได้ว่าตอนนี้มันต้องกลับมาคืนต้ตนหอมได้ไหมอยากบอกคุณต้นหอมว่าเหมือนเดิมมีจัดการตามสบายของมีเลยค่ะ <c oughs> เออ <c oughs> น,นคะคะ <c oughs> เออแล้วถ้ามีเหนื่อยเรื่องนี้เรามีเลี้ยงลูกไม่ไหว เดี๋ยวเลี้ยงเองค่ะ<อ>ปกป้องเอามาไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้อยากใ,ให้ก็มาไปคนใหม่เพใหม่เขาพูดในทำตองปอง,งว่าหน้าจะไม่ได้คืนแล้วท่าแสวนตัวความสนิทมากๆนะแขพอบอกว่าปงละเออไม่ได้แขจะไม่ให้กําลังใจเลยเพราะรู้ว่าเขาตัดสินใจได้ละเขาจัดก,การกับตัวเองเนะละเขาถึงพูดว่าเอ้ยรับรู้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแขไม่ห่วงละมันไม่ได้ไปเวอร์ชั่นมานั่งร้องไห้ หรือว่าอะไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยแขกคงห่วงเวอร์ชั่นแบบนั่งเครียดแบบแขกเมาลูกไปหน่อยแบบไม่ไหวช่วงนี้เครียดอันนั้นอ่ะห่วงแต่ถ้าคิดวิเคราะห์แยกแยะขอมยอทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอันนั้นคืออ่ะสบายหายห่วงที่แขกอาจะถึงขั้นดําเนินคดีไหมคะอุ้ยอันนี้ไม่รู้เลยฟังมาและยังไม่เคยได้ยินอะไรจากเรื่องนั้นอันนี้แขกไม่ทราบจริงจริงแขกเป็นคนในรัฐสภาละครละครใหม่ที่ออกมาอุ้ยอันนั้นไม่รู้เลย อาจจะไม่ดูเลยพเพราะเรื่องธุรกิจแม้กระทั่งครีมลูก้าอีฟที่ขายาดีม,มากๆอยู่ตอนนี้รวมถึงวีวาร่าเองนะคะยาสำหรับน้องหมีนะคะออหรือว่าเออสเปรย์หน้ากโกลนะคะแผ่นแปะอะไรกองชีอย่างเงี้ยเชื่อไหมพี่แขกไม่รู้เรื่องเลยแขเดินเข้าไปบ้านอะไรเนี่ยใหม่มอีกแล้วหรอเออลองเอาไปใช้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราพูดมาจากน้ำดิบก็สนุแกก็ดูไว้นิดนึงเราก็มีบวยอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงมัน ชีวิตแขมันก็อยู่กับงานงานงานอะไรเงี้ยพอว่างจากงานเราก็มีโอกาสล้วก็อยากไปหาลูกแล้วที่สําคัญก็สามีมาไทยด้วยช่วงเนี้ยนี่เริม่มเหรอเล่าเหรอคะไม่ไม่ไม่บอกเฉยๆมันก็เลยรู้สึกว่าในจะลูกในจะสามีเออธุรกิจเลยอะไรเงี้ยก็อนหนึ่ง่ะเราเรียบร้อยขึ้นเลค่ะเรา,ไไาเรียบร้อยขึ้นเยค่ะ้ายกลับไวๆค่ะ พอพี่ใหม่แล้วจะไปเชียงใหม่ค่ะทุบเหรอฮะทุบเชียงใหม่เหรอไปอากาศมันดีสวดมนต์ข้ามปีกับเจ้าเออคิดอะไรกันคะขากดไฟไหนขาบอบอัพไว้ไม่ใช่มาใช้เจ้าไปอากาศดีแล้วปกป้องก็ไปเชียงใหม่ด้วยใช่เพราะว่าสามีก็เดี๋ยวเขาไปเซอร์เบตกับเพื่อนแล้วก็มันช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันเองบินไปมันมันเสียดายอะเวลามันน้อยเปลืองค่าตั๋วแยกกันเขาดาว แยกกันเขาดาวค่ะเออแต่เขาก็ยังรักเรานะคะอันนี้คนกตอนนี้เราก็ต้องพูดแบบนี้ไปก่อนสิครคุณครเออสาวอะไรคนที่โดนหมายถานนะบ้านอ๋อพี่เป๊กพี่เป๊กเออในปุ่มปุยไหมคะกับพี่เป๊กยังเลยฮะรู้เท่าทุกคนเลยเมื่อวานก็ไปวันเปิดตัวเพลงไอหน้าหมีมาก็ไปถึงใช่แล้วแขกก็ไปเกือบจะขึ้นเวทีละไปถึงก็ไปกอดไปกอดเสร็จปุ๊บกอดพี่เดฟดี เซลฟี่นั่งดูพอนั่งดูเสร็จก็อ่ะถึงเวลาก็แยกย้ายเพราะว่าอีกวันทํางานเช้าสามีก็รออยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เป็กกี้เลยแล้วก็อ่านเรื่องนี้ไม่โกหกก็ได้ก็คือมีส่งหัวใจไปที่อินสตาแกรมแล้วก็บอกว่าก่อนนะคะแค่นั้นเลยเมื<พ>อ<ช>่อวาน,นเขาก็ร้องไห้เลยอืมเพราะว่าหลังจากนั้นแขกก็เหมือนได้รู้เท่ากับทุกคนยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าอะไรเป็นการส่วนตัวไม่ได้คุยไม่ได้เรื่องอะไรอึ่งหม พอเป็นข่าวขึ้นมาเอาจริงๆก็สําหรับแขกเนาะมันก็เป็นเรื่องราวปกติมันเป็นเรื่องของชีวิตครอบครัวแขกก็ไม่รู้เหมือนกันวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับแขกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมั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 นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแขกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละเป็นเราเขาพูดแล้วเหมือนลองถามทุกคนที่เคยทํางานท่าแบบเขาได้ว่าเขาทางานหนักขนาดไหนใช่เพราะว่าพี่เป๊กแขกเห็นตั้งแต่แข<ต>ก <ๆ S 1> อยู่สวีเดน ตั้งแต่กิ๊กอยู่ร้องข้างกำแพงตัวแขมีโอกาสเข้าวงการบันเิอแล้วก็เห็นชีวิตการทํางานของพี่เป็กที่ทุ่มเทการทํางานมากสร้างบ้านสร้างทุกอย่างจนแบบว่าโอ้โหชีวิตพี่เป็กสุขสบายขนาดนี้เราก็บอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงๆนะรู้จักมาเนี่ยพี่หอมเนี่ยที่เราเห็นโอ้โหคนสนิทพี่ลูกเกดที่เป็นแบบซูเปอร์วูแมนแล้วพี่เป็กกี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บอกเลยว่าทุ่มเทการทำงานที่เป็นคนซีเรียสืัองการทํางานมากต้องปรเฟชชั่นอลทุกอย่างต้องเตะ อย่างเราเป็นรพวกอย่างเราเป็นนนอกเราคิดไหมว่าเออแล้วก็เป็นนาสัมแล้วจะมาฟ้องในตอนนี้อะไรเอาจริงๆแขบอกเลยฮะว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพี่เป็กกี้คนเดียวก็ได้มันอาจแต่อาจจะด้วยเพราะพี่เป็กกี้เป็นคนมีชื่อเสียงนะฮะมันก็เลยมันก็เลยแน่นอนว่าเป็นข่าวออกไปแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในสังคมปกติทั่วไปครก็อยากให้กําลังใจพี่เป็กกี้เยอะๆครับ แขกก็เชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่พี่เป็กต้องการที่สุดก็คือกําลังใจครับเพราะแน่นอนว่ามันมีรีเฟล็กซ์สะเทือนบ้างแหละเอแล้วเรา,เ,ราเพื่อนฝูงเราก็ช่วยกันเนี่ยฮะให้กําลังใจกันแล้วเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวก็กลับมาหายดีอย่างคอมเมนต์มันก็ตรี่ฝั่งนิพร้องบอกว่าฝั่งีพ้อประมาณว่าแบบว่าเงินหมดแล้วหมดตัวแล้วถึงกลับมาหาพีาพ่เป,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 ป็กอันนี้ไม่เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ลื่นตื้นลึกหนาบางว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นอะไรยังไงเราก็เลยไม่กล้าแล้วอีกอย่าง ใครจะคอมเมนต์หรือว่าอะไรทุกอย่างนะตอนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะอย่างที่บอกเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลและมันถึงขึ้นศาลแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันเพราะเราไม่ได้เป็นผู้รู้จริงค่ะแต่เรื่องที่เรารู้ก็คือตอนนี้คือเราไปให้กำลังใจสลป์ใช่ใช่ฮะก็มีบริจาคมีอะไรทําอะไรอย่างเงี้ยของแขไปเรื่อยๆแล้วแต่แขก็ไม่ได้ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ได้บอกหรือว่าอะไรทเํเเงียบของแขส่วนมากแขกก็จะไปทางมูลนิธิองค์กรทําดีของแม่บุมค่ะ อ๋อ oh, ใช่ฮะก็ uh, พอดีมีลูกค้าติดต่อเข้ามาฮะเราก็เลยว่าเอ้ย,เ,อยเป็นเรื่องอของการส่งอาหารสดเราก็เฮ้ยจาัดก,การตรงนั้นเลยแล้วแขกก็ไม่ได้แค่แบบว่าเอ้ยถ่ายทําถ่ายคลิปเสร็จแล้วเนี่ยแขกเนี่ยเอาเงินจริงๆไปแล้วเราก็เลยบอกเฮ้ยเหมือนกันเป็นโอกาสดีเลยเั้นเดี๋ยวเราทําจริงๆเลยวันนั้นเราก็ซื้อของแล้วบริจาคไปจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีการติดต่อไปที่ตัวลูกค้าเองด้วยเราอยากเพิ่มอยากซื้อ อยากซื้อนะฮะเป็นของสดเพิ่มไปตรงนั้นด้วยเพื่อที่ส่งไปภาคใต้ก็ถือว่าเป็นการทํางานที่บอกว่าทําบุญไปด้วยเลยครับก็อยากให้กําลังใจนะฮะแล้วก็อยากให้สงขากลับมาฟื้นตัวเร็วๆเวชื่อว่าทุกคนก็ยังรอตรงนั้นอยู่แล้วหลายๆคนก็ยังรอสงขานะฮะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็แน่นอนฮะถ้าหากว่ากลับมาเหมือนเดิมแล้วมีโอกาสยังไงแขกก็จะกลับไปเที่ยวที่สงขาแน่นอนครับ ขอบคุณค่าย well? well? ิ้มเออะไรรู้ไหะนี่แข่งอะไรเก่งไหมอะไรเก่งไหมอ๋อละไรตั้ไเขาวันนี้เล่การเก่งมากคร้บ